สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube และก็ Facebook นะครับ คลิปนี้ พามาดู รถขุด KOBELCO SK 130 รุ่น 10 นะครับ ตัวนี้หัวเก๋งจะเป็นรุ่น 10 นะครับ ความแตกต่างรุ่นนี้ครับระหว่าง SK 130 รุ่น 10 กับ SK 140 รุ่น 11 นะครับ ถ้า 140 จะเป็นช่วงล่าง LC ครับ ตัวนี้ช่วงล่างแบบ ธรรมดานะครับ ด้านบนจะเป็น carrier 1ลูกนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 11 จะเป็น carrier 2ครับ รุ่นนี้ตัด carrier เหลือ 1ครับ แล้วก็ roller จะเหลือ 6 ลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 11 roller 7 ลูกนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างจะเล็กกว่านะครับ ช่วงล่างเล็กกว่า ตัวนี้ไม่มีไฟท้ายนะครับ กล้องมองหลังก็ไม่มีครับ บุ้งกี 0.6 นะครับ ช่วงล่างก็จะ ต่างกันนะครับ ระหว่าง 140-11 กับ คันนี้ครับ 130-10 นะครับ คันนี้เป็นคันที่ 17 นะครับ ซีเรียล ตัวนี้น่าจะคันที่ 2 ของภาคใต้นะครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ 94 แรงม้า น้ำหนักรถ 13 ตัน 700 กิโลนะครับ ราคาตัวนี้ 3 ล้านนิดๆนะครับ สนใจรถขุดก็ติดต่อได้เลยครับ บริษัท อาริยะอิควิปเมนต์ทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ จังหวัดนครศรีจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ให้นะครับ สนใจรถก็ติดต่อ ที่เซลล์พี่เล็กได้เลยนะครับ พี่เล็กอาริยะนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้รถจอดนะครับ เพื่อที่จะรอเปลี่ยนบุ้งกีครับ มาดูภาพ มุมกว้างครับเลนวายครับ ชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งครับ ที่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันครับ ตอนบ่ายช่างจะมาเชื่อม เปลี่ยนเป็นที่คีบไม้ครับเป็นหัวคีบไม้ครับรถคันนี้จะไปอยู่ในแปลงไม้ครับไว้คีบไม้ คีบต้นยางพาราครับใส่รถ เพื่ออย่าพามาส่งที่โรงเลื่อยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถของลานไม้ทุ่งค่ายนะครับ เป็นรถของพี่ดำนะครับก็ยินดีกับพี่ดำด้วยครับออกรถใหม่ครับคันนี้ครับ เดี๋ยวเรามารอดูตอนช่างมาเปลี่ยนหัวคีบนะครับ ตอนนี้ถอดบุ้งกีครับเพื่อที่จะใส่หัวคีบไม้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งหัวคีบไม้โดย ช่างเอกลินการช่างพระแสงนะครับสายคีบสายสับติดต่อได้เลยครับร้านเอกลินการช่างนะครับตามเบอร์โทรครับ ทำการตัดไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีตัว ตัดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ติดตั้งหัวคีบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำการลองคีบไม้ให้ดูครับ หัวคีบไม้ของเอกลินการช่างนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับตามเบอร์โทรนะครับ สายคีบสายซับนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ โอ้โห ต้องไปปานูเว้นว่าเก่งจริงนะ อันตาเป็นเนี่ยซีมยังคุย โดนแล้ว ตานูช่วยอะไรทีนี้ ไปใต้ปลานูเหรอ เต็มอุ้มเลยครับ เป็นพื้นปูนด้วยนะครับ ถ้าคีบตามสวนตามไม้จะเป็นดินครับ มันจะนุ่มกว่าครับ นี่นำวัดมาที่ดิ สนใจ หัวคีบไม้นะครับติดต่อได้เลยครับบริษัทกับร้านเอกรินการช่างนะครับ รับเชื่อมเครื่อง มือหนักทุกชนิดนะครับ